สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสไปเฮ็ดเรือไฟคือครับครับเฮ็ดเรือไฟไปไหล ไปไหลเรือไฟมื้อนี้มีโอกาสได้ไปไหลเรือไฟอีกคือเก่าเพราะว่าเฮ็ด มาเป็นประเพณีดั้งเดิมมาแต่สมัยโบราณพุ่นละครับ เรือผมบ่มีผู้ขับหรอกครับป๋า เนี่ยเจ้าเรือ ปีนี้มีเรือน้ำกันเรือไฟน้ำกันสี่ลำครับพี่น้องสี่ลำ สี่ลำผมก็สิ พาพี่น้อง ชาวบ้านปงขามและคณะกรรมการทั้งหลายนี่แหละครับ สิพาเพิ่น มีเรือไฟสี่ลำแล้วก็มีกระจู้ครับกระจู้บ้านผมเอิ้นกระจู้แต่ว่าทั้ง ภาคเหนือเพิ่นเอิ้นกระทงสายหรือภาคกลางเพิ่นเอิ้นกระทงสายแต่ พวกบ้านผู้ขาเอิ้นกระจู้ครับเอิ้นกระจู้ หรือกระจู้หรือกระโปนนี่แหละครับเอากระโปงข้าวกระโปงข้าว เอากระโปงข้าวมาเฮ็ดเป็น กระทงนะครับกระทงปล่อยแล้วก็ใส่น้ำมันย่างใส่น้ำมันย่างเดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้บ่มีน้ำมันย่างครับคือเอา น้ำมันโซล่าน้ำมันโซล่าซุบซุบใส่ ควายควาย ควายแล้วก็เฮ็ด ปล่อยให้มันไหลลงมาครับ โดยการนำของเจ้าอาวาสวัด อัมพวันครับ ท่านดอยสุเทพครับเจ้าอาวาสดอยสุเทพ เพิ่นได้พาเฮ็ดทุกปีทุกปี เป็นงบจากของทางอบตขามดงหมูครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาเฮ็ดอีกเทื่อนึงอีกตอนแรงๆผมกะสิถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ถ่ายทอดสด งามๆให้พี่น้องเบิ่ง อ่าถ้าถ้าเบิ่งเพื่อพื้นเพื่อไฟครับเพื่อไฟกะสิไหลมาเป็นหมู่มื้อนี้ ตอนนี้คืออาจสิไข่แน่ดอกครับเพราะว่าปีนี้บ่ล่มครับคูปีล่มครับล่มล่มไต่ไฟบ่ได้เลย ปีนี้ก็อาจสิไต่ได้ครับปีนี้บ่ล่มอากาศดีครับอากาศดี ฝนฟ้ากับบ่ตกอากาศดี ท้องฟ้าก็แจ่มใสนี่ครับเบิ่งท้องฟ้าแจ่มใส คือสีได้โอกาสอยู่ดอกคือสีเป็นที่ งามตาของพี่น้องชาวตำบลปงขามนะครับ ขอเชิญชวนพี่น้องมาเบิ่งนะครับเด้อมื้อแลงเพิ่นก็สิเริ่มปล่อยประมาณอ่าทุ่มทุ่มครึ่งครับทุ่มครึ่งทุ่มครึ่ง ปล่อยให้พี่น้องเบิ่งทุ่มครึ่ง เรือไฟเนี่ยเพิ่นไล่มาเป็นแถวมาบ่ครับ ไล่กันมาเป็นแถว มันสิมีรูปอ่าเฮือหงส์แน่รูปพญานาคแน่ แล้วก็ อ่าจักสิรูปหยังอีกผู้หนึ่งอันหนึงคันสิว่าพญาครุฑกับบ่แม่น คันสิว่านกแอ่นกับบ่แม่น จักสิแม่นหยังมาเบิ่งเอาพี่น้องมาเบิ่งเอา อันนี้ผมจะไปจอดจอดอ่าเติมน้ำมันเพราะช่วงนี้บ่ทันได้เติมน้ำมันครับสิไปจอดเติมอยู่ อ่ บ้านอุ่นไอดินครับโฮมสเตย์อุ่นไอดินของดาบชู้เพิ่นครับที่ไปจอดอยู่นั่นครับจอดเฮ็ดอยู่หัน เพิ่นกะบอกผมแต่ว่านนี่พุ่นแหละว่ามาจอดอยู่บ้านผมเด้อผมสิต้อนรับ จักสิแม่นบ่มีดอกครับไปฮอดซะก่อนจังว่ากันกับเพิ่น ไปจอดซ่อมแซมเพราะว่าเดี๋ยวนี้กำลังหันก้นหันดากอันนี้อยู่ครับเพราะว่า หันก้นหันดากอยู่ ตอนนี้ กระป๋องผมก็ยังบ่ทันละใส่ใส่น้ำมันก็ยังบ่ทันละใส่ น้ำมันก็ยังบ่ทันละใส่ สองคนต่อลำสองคนต่อลำครับเรือผมก็บ่มีผู้ขับดอกนะครับปล่อยให้มันแล่นมาเองมันเอาเสือกมัดไว้ เพราะว่าย้อนคาดถ่ายทอดสดอยู่อยากให้พี่น้องเบิ่งนำ ว่าน้ำของเฮาเป็นแนวใดแต่คู่มือเป็นแนวใดมีความสวยงามซำใดน้ำขึ้นน้ำลงซำใดกับพี่น้องสิได้ฮู้ ครับ อันนี้คือทำอ่าคูปีคูปีไหว้ เจ้าแม่คงคา อ่าหรือ ปู่พญานาคแม่เจ้าแม่พญานาคทั้งหลายที่อยู่ใน น้ำขอขมาเพิ่นที่เฮา อาอาบสงหรือ เอาเพิ่นมาล้างถ้วยล้างจานเพื่อให้สะสางความสะอาดในร่างกายเฮานี่แหละฮอดยามนี้มาเฮาก็ต้องมาขอขมาเพิ่น ขอขมาเพิ่นเพื่อให้มีความ อยู่เด่นเป็นสุข แก่ มวลมนุษย์ของเฮานี่แหละครับบ่ให้เบียดเบียนซึ่งกันและกันครับเฮาเฮ็ดให้เพิ่น เปื้อนหมองเฮาก็ต้องมาสะสางขอขมาเพิ่น เป็นประเพณีมาแต่ดั้งเดิมครับเนี่ยนี่พี่น้องเป็นประเพณีมาแต่ดั้งเดิม บ่ได้ป้าบ่ได้ทิมบ่ได้ป้าบ่ได้ทิมบ่เคยขาด แนวนี้บ่ได้เคยขาด เฮ็ดมาเป็นทุกปีทุกปีโดยการนำของชาวบ้านป่งขาม โดยการนำของชาวบ้านป่งขามมีผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยอบตและก็ชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหลาย ได้มาซอยกันเฮ็ดทุกปีทุกปีร่วมไม้ร่วมมือซอยกันขอบคุณหลายๆที่ซอยเหลือกัน ครับ ดูแลเบิ่งแย่งกัน มีเล็กมีหน่อยเล้าไม้เล้าตอกซอยกันครับมัดกระปอกกระโปะ ซอยกันตัดไม้ตัดตอกขอบคุณเจ้าของไม้เฮียแน่เด้อครับอ่าลุงยาวแน่และก็ ลุงทองแน่พ่อเลิศแน่ที่เพิ่นอ่า ถวาย เพิ่นโม่น้ำโม่ไม้เฮียไม้ไผ่น้ำ ครับ ไม้เฮียไม้ไผ่เอาสำนีเนาะก่อนเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะบาดหน้าจังเบิง เบิง อีกต่อไป ตอนแรงๆผมก็สิได้ ถ่ายทอดสดให้เบิ่งอีกเทื่อนึง หรือ ตอนแรงๆคุณละครับเพราะว่าตอนนี้สิได้ไปจอดอ่า ใกล้สิฮอดแล้วแหละบ้านโฮมสเตย์อุ่นไอดินเพิ่นก็ได้ย่านแบตผมบ่ยั่งอยู่ดอกใกล้สิเบิดได้ละ ชาร์จก็บ่ได้เต็มดอก จะให้พี่น้องเบิ่งตอนความสวยงามของเพิ่น ตอนแรงๆครับตอนแรงๆอ่าสองริมฝั่งก็ งามครับงามสองริมฝั่ง อันนั้นนายพาย ไอ้คนขับเรือผู้เดียว ใกล้สิฮอดแล้วล่ะ อ่านบ่ได้ภาษาลาวจักแม่นหยังดอก มาผู้ใหญ่ย้อยลงมาซอยข่อยเด้อเจ้า ข่อยกำลังสิเฮ็ดแล้ว มาเบิ่งทุกความสวยงามแตกตาเฮ็ดปีนี้เฮ็ดหลายกว่าเก่าเฮ็ดสี่ลำเฮ็ดสี่ลำ เพราะว่าไม้มันหลายไม้มันหลาย เงินข่อยก็หลายแน่ ผู้ละสี่ห้าห้าสิบซอยกันจก ซื้อเทียนซื้อน้ำมัน ว่าสิจอดอยู่บ้านเพิ่นบ้านโฮม หุ่นไอดินนี่ แบตก็สิเบิดสิเฮ็ดได้ได้น้อบาดนี้น้อเอาซ้ำนี่ซะก่อนน้อ